ฉินอวีโม่ตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก มอบความไว้วางใจผู้จัดการผลักประตูเปิดเข้ามาพร้อมแหวนมิติระดับสูงในมือและภายในนั้นบรรจุเหล็กนินหมื่นปีจำนวน สองพัน ก้อนที่ฉินอวีโม่ต้องการ จอมยุทธอวีโม่นี่คือเหล็กนินหมื่นปีที่ท่านต้องการนอกจากนี้ก็ยังมีมูลค่าส่วนเกินจากสิ่งของเหล่านั้นไม่ทราบว่าท่านต้องการแลกมันเป็นแก่นหินวิญญาณหรือไม่ขอรับ ฉินอวีโม่หยิบอุปกรณ์อาวุธและสิ่งของต่างๆออกมาจากคฤหาสน์เฟิงหัวเป็นจำนวนมากผู้จัดการจึงไปพบผู้อาวุโสหลายคนของโรงประมูลเพื่อประเมินราคาด้วยกันนอกเหนือจากส่วนที่แลกเป็นเหล็กนินหมื่นปีจำนวน สองพัน ก้อนแล้วส่วนที่เหลือก็มากพอจะแลกเป็นแก่นหินวิญญาณได้เกือบหนึ่งล้านชิ้น อย่างไรก็ตามแทนที่จะถือวิสาสะตัดสินใจเองเขาก็เลือกที่จะกลับมาถามความต้องการของฉินอวีโม่ก่อน แลกเปลี่ยนได้เลยถึงอย่างไรของพวกนั้นก็ไม่มีประโยชน์สำหรับข้า ข้าคงต้องมีแก่นหินวิญญาณติดตัวไว้บ้าง ฉินอวีโม่พยักศีรษะอย่างไม่ลังเลนอกเหนือจากนางศิษย์ตระกูลฉืออที่เดินทางมาที่นี่ก็ควรมีแก่นหินวิญญาณติดตัวไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเช่นกัน ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากหรอกเพียงแลกแก่นหินวิญญาณเหล่านั้นและใส่ไว้ในป้ายเจ้าสมุทรของนางได้เลย หลานเผิงกล่าวพร้อมรอยยิ้มนอกเหนือจากการที่เป็นตัวแทนบ่งบอกถึงการเป็นแขกผู้ทรงเกียรติจากตระกูลหลานป้ายเจ้าสมุทรก็ยังมีประโยชน์ใช้งานอื่นอีกหากมีป้ายแผ่นนี้ฉีนอวีโมสามารถไปที่ศูนย์การค้าใดก็ได้ในดินแดนนี้ตราบใดที่แสดงป้ายเจ้าสมุทรต่อผู้จัดการของสถานที่เหล่านั้นพวกเขาก็สามารถหักแก่นหินวิญญาณจากป้ายเจ้าสมุทรได้โดยตรงซึ่งเป็นสิ่งที่สะดวกอย่างมาก ป้ายเจ้าสมุทรผู้จัดการชะงักไปทันทีเขาไม่คิดเลยว่าหลานเผิงจะตัดสินใจมอบของสำคัญอย่างป้ายเจ้าสมุทรให้กับฉินอวีโม่ ในฐานะผู้จัดการของศูนย์การค้าเจ้าสมุทรแน่นอนว่าเขาทราบความหมายและความสำคัญของป้ายเจ้าสมุทรเป็นอย่างดีแม้สีหน้าของเขาจะไม่แสดงความรู้สึกใดมากนักทว่าภายในใจกลับเต็มไปด้วยความเคารพที่มีต่อฉินอวีโม่มากขึ้นเรื่อยๆขอรับนายน้อยหลังจากพยักศีรษะรับคำเขาก็หันหลังกลับและออกไปอีกครั้ง ป้ายเจ้าสมุทรมีเพียงห้าแผ่นเท่านั้นแต่ละแผ่นมีหมายเลขประจำตัวของมันเองและผู้จัดการของศูนย์การค้าเจ้าสมุทรทุกคนทราบเรื่องนี้ดีเพราะเหตุนั้นการเพิ่มหรือลดจำนวนของแก่นหินวิญญาณในป้ายเจ้าสมุทรโดยที่ไม่ต้องนำมันมาจากฉินอวีโม่จึงทำได้สะดวกยิ่งนัก ฉินอวีโม่ก็เก็บแหวนมิติที่ได้รับไว้ในคฤหาสน์เฟิงหัวอย่างรวดเร็ว นายหญิงด้วยเหล็กนินหมื่นปีจำนวน สองพัน ก้อนนี้มันสามารถพัฒนาให้คฤหาสน์เฟิงหัวแข็งแกร่งมากขึ้นเล็กน้อย ซิลตรวจสอบภายในแหวนมิติและยืนยันว่าเหล็กนินหมื่นปีทั้ง สองพัน ก้อนถูกวางเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย การเพิ่มระดับของคฤหาสน์เฟิงหัวแตกต่างจากสิ่งอื่นๆพอสมควรแม้จำเป็นต้องใช้ส่วนประกอบถึงสี่ชนิดเพื่อเพิ่มระดับของมันให้ได้อย่างสมบูรณ์ทว่าตราบใดที่มีหนึ่งในสี่ชนิดนั้นก็สามารถทำการพัฒนามันให้แข็งแกร่งขึ้นได้ส่วนหนึ่งเช่นกัน สหายหลานเผิงนอกจากเหล็กนินหมื่นปีข้ายังมีบางอย่างที่ต้องการอีกแต่ก็ไม่ทราบว่าศูนย์การค้าเจ้าสมุทรของท่านจะมีหรือไม่ ผลึกเพลิงไข่มุกเลี่ยงวารีและแก่นวิญญาณเพชรพันปีล้วนเป็นของหายากในดินแดนนี้ด้วยความสามารถของนางฉีนอวีโม่คงต้องใช้เวลานานในการรวบรวมจนครบถ้วนได้เมื่อการคัดเลือกครานี้เสร็จสิ้นตามผลที่คาดหวังนางก็ต้องเข้าร่วมกับหนึ่งในสามสำนึกและเก้านิกายเพื่อฝึกวิชาต่อไปหากคฤหาสน์เฟิงหัวได้รับการพัฒนาปรับปรุงจนสมบูรณ์นางก็จะมีไพ่ตายสำคัญเพิ่มมากขึ้นเมื่อเผชิญหน้ากับนิกายหมื่นบุปผา สิ่งใดหรือท่านะว่ามาได้เลยหลานเผิงเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มเขาทราบดีว่าฉีนอวีโม่วางแผนที่จะหลอมบางสิ่งบางอย่างทว่าเขาก็ไม่คิดถามให้มากความ ผลึกเพลิงสองร้อยก้อนไข่มุกเลี่ยงวารีสองเม็ดและแก่นวิญญาณเพชรพันปียี่สิบก้อน ฉีนอวีโม่ครุ่นคิดครู่หนึ่งและเรียกร้องสิ่งของที่นางต้องการในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับการพัฒนาระดับของคฤหาสน์เฟิงหัวนี้นางไม่อาจรับประกันว่ามันจะสำเร็จเต็มร้อยเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าจึงเป็นสิ่งที่ดี โอ้การที่เรียกร้องของเหล่านี้ถือว่าท่านใจกล้าไม่เบาจริงๆของพวกนี้ล้วนเป็นของหายากทั้งสิ้น รอยยิ้มบนใบหน้าของหลานเผิงชะงักไปทันทีไม่ว่าจะเป็นผลึกเพลิงไข่มุกเลี่ยงวารีหรือแก่นวิญญาณเพชรล้วนเป็นสิ่งที่หายากไม่ต่างกันเมื่อใดที่มันปรากฏออกมาเกรงว่าจะต้องดึงดูดความสนใจของคนไม่น้อยอย่างแน่นอน ช่วยไม่ได้ข้าต้องการของพวกนี้เพื่อใช้พัฒนาระดับของคฤหาสน์เฟิงหัวของข้า ฉีนอวีโม่กางมืออย่างจนปัญญาคฤหาสน์เฟิงหัวของนางมีศักยภาพที่น่าสะพรึงกลัวเกินไปและนางก็ไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ามันจะทรงพลังมากเพียงใดหลังจากพัฒนาไปได้อย่างสมบูรณ์ คฤหาสน์เฟิงหัวหมายถึงมิติที่สองอย่างนั้นหรือหลานเผิงมีความรู้กว้างขวางและแน่นอนว่าเขาคาดเดาความหมายของฉีนอวีโม่ได้ทันทีจากคำพูดที่นางใช้กล่าวถึงคฤหาสน์เฟิงหัว มิติที่สองเป็นสิ่งที่หายากอย่างที่สุดแม้ในดินแดนมหาเทพที่กว้างใหญ่แห่งนี้แม้แต่ผู้นำของตระกูลทรงพลังอย่างตระกูลหลานก็ไม่มีสิ่งของเช่นนั้นอยู่ ในดินแดนมหาเทพนี้ก็มีช่างหลอมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่หลอมมิติที่สองขึ้นมาได้สำเร็จทว่ามันก็เป็นเพียงพื้นที่มิติธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีคุณสมบัติที่น่าอัศจรรย์เท่าใดนัก ทว่าฉีนอวีโม่ผู้นี้กลับมีมิติที่สองซึ่งถือว่าเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เย้ยฟ้าท้าดินฝีมือในการหลอมของนางทรงพลังถึงระดับใดกันแน่ เพลิงผลึกหาได้ไม่ยากนักข้าจะส่งคนไปดูที่ศูนย์การค้าเจ้าสมุทรทุกแห่งมันน่าจะมีอยู่ในคลังสินค้าบ้างสำหรับแก่นวิญญาณเพชรโรงประมูลเจ้าสมุทรทั้งหมดรวมกันก็น่าจะมีไม่ถึงห้าก้อนข้าจะส่งคนไปรวบรวมมาทว่าการรวบรวมให้ครบยี่สิบก้อนนั้นไม่ง่ายเลยและอาจถึงขั้นเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำสำหรับไข่มุกเลี่ยงวารีเกรงว่าสิ่งนี้คงจะอยู่เหนือกว่าความสามารถของข้า หลานเผิงไตร่ตรองครู่หนึ่งก่อนคำนวณจากคลังสินค้าทั้งหมดของศูนย์การค้าเจ้าสมุทรและให้จำนวนอย่างคร่าวๆแม้ผลึกเพลิงและแก่นวิญญาณเพชรจะถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่หาได้ยากทว่าก็ไม่ยากจนเกินไปด้วยอิทธิพลของศูนย์การค้าเจ้าสมุทรพวกเขาน่าจะรวบรวมมันได้อย่างไม่มีปัญหาทว่าไข่มุกเลี่ยงวารีเป็นสิ่งที่เกินกว่าอำนาจของพวกเขาจริงๆไข่มุกเลี่ยงวารีเรียกได้ว่าเป็นวัตถุวิเศษแห่งฟ้าดินและอาจปรากฏให้เห็นได้เพียงครั้งเดียวในรอบพันปียิ่งไปกว่านั้นทุกจุดที่ไข่มุกเลี่ยงวารีเคยปรากฏล้วนเป็นมหาสมุทรที่ลึกที่สุดและไม่มีสัญญาณชีพของสิ่งมีชีวิตใดมีเพียงผู้ที่มีโอกาสอันยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะได้มันมาครอบครอง ทว่าฉีนอวีโม่ผู้นี้กลับต้องการไข่มุกเลี่ยงวารีถึงสองเม็ดแม้ศูนย์การค้าเจ้าสมุทรจะมีพลังอำนาจและมีอิทธิพลที่แผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวางพวกเขาก็อาจจะไม่มีหนทางตามหามันได้ เอาละเท่านั้นก็เพียงพอหากไม่รบกวนเกินไปข้าหวังว่าท่านจะรวบรวมผลึกเพลิงและแก่นวิญญาณเพชรให้ข้าก่อนถึงการคัดเลือกรอบสุดท้ายได้ส่วนต้องใช้เงินมากแค่ไหนนั้นท่านก็บอกได้เลย ฉีนอวีโม่พยักศีรษะตอบรับดูเหมือนว่านางจะต้องหาทางตามหาไข่มุกเลี่ยงวารีด้วยตัวเอง เงินทองมิใช่เรื่องใหญ่หรอกช่างหลอมที่หาตัวจับได้ยากอย่างท่านต่อให้ข้าจะมอบให้ท่านฟรีๆก็มิใช่ปัญหา หลานเผิงโบกมือเบาๆเพื่อยืนยันวาจาของตนตระกูลหลานของพวกเขาไม่ขาดแคลนเงินทองแม้แต่น้อย ถ้าเช่นนั้นข้าก็ติดค้างท่านครั้งหนึ่งหากตระกูลหลานต้องการสิ่งใดในอนาคตข้าจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน มูลค่าของผลึกเพลิงและแก่นวิญญาณเพชรพันปีเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการอย่างแน่นอนและยากที่จะประเมินราคาที่แท้จริงของมันได้ในเมื่อหลานเผิงให้ความสำคัญกับนางมากถึงเพียงนี้ฉีนอวีโม่ก็ยินดีตอบแทนความช่วยเหลือครานี้ด้วยความเต็มใจการที่ช่างหลอมที่เก่งกาจมากพรสวรรค์อย่างนางเป็นหนี้บุญคุณตระกูลหลานพวกเขาจะไม่เสียผลประโยชน์อย่างแน่นอนข้าเชื่อว่าหากบิดาของข้าทราบถึงเรื่องนี้เขาจะต้องประหลาดใจมากเป็นแน่ การที่ช่างหลอมฝีมือชั้นยอดอย่างนางเป็นหนี้บุญคุณตระกูลหลานและลั่นวาจาว่าจะตอบแทนพวกเขานั้นมันจะเป็นเรื่องดีต่อตระกูลหลานอย่างแน่นอน ในเวลานี้ฉีนอวิโมก็พอจะทราบถึงตัวตนของหลานเผิงแล้วการที่ผู้จัดการเรียกเขาว่านายน้อยและเขามอบป้ายเจ้าสมุทรให้กับนางได้อย่างง่ายดายเช่นนี้บิดาที่เขาหมายถึงก็จะต้องเป็นผู้นำตระกูลหลานอย่างแน่นอนหากไตร่ตรองดูแล้วเขาจะต้องเป็นนายน้อยของตระกูลหลานและเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำตระกูลคนต่อไปอย่างแน่นอน ทั้งสองสนทนาพาทีกันอย่างออกรสอีกพักใหญ่หลานเผิงชื่นชมฉีนอวีโม่อย่างมากและนางก็รู้สึกถูกชะตากับนายน้อยตระกูลหลานผู้ที่มีนิสัยเป็นมิตรเช่นกัน แม้เป็นครั้งแรกที่ได้พบกันทั้งสองก็พูดคุยกันจนถูกคอเสมือนสหายที่สนิทกัน เมื่อเวลาล่วงเลยมาจนท้องฟ้ามืดลงฉีนอวีโม่ก็ลุกขึ้นและขอตัวกลับไป แม่นางอวีโม่หากท่านต้องการความช่วยเหลือเรื่องตระกูลเฝิงท่านก็บอกข้าได้ตามตรง หลานเผิงอดกล่าวออกไปไม่ได้แม้ตอนนี้เขาพอจะรู้จักตัวตนของฉินอวีโม่และทราบว่าด้วยความสามารถของนางนางคงจะรับมือกับตระกูลเฝิงได้อย่างไม่มีปัญหาทว่าเขาก็แอบกังวลอยู่เล็กน้อย เข้าใจแล้วฉินอวีโม่พยักศีรษะตอบรับทว่าตระกูลเฝิงมิได้อยู่ในสายตาของนางเลยสักนิด จริงสิอีกห้าวันข้างหน้าศูนย์การค้าเจ้าสมุทรของเราจะจัดงานประมูลครั้งใหญ่ขึ้นและจะมีสมบัติล้ำค่ามากมายที่ถูกนำออกมาประมูลหากไม่ขัดข้องข้าขอเชิญท่านมาร่วมงานด้วยล่ะ เมื่อนึกถึงงานประมูลครั้งใหญ่ที่ศูนย์การค้าเจ้าสมุทรจัดเตรียมมานานหลานเผิงก็กล่าวเชิญชวนพร้อมรอยยิ้มกว้าง ในความจริงจุดประสงค์ที่ตัวเขาเดินทางมาที่เมืองเทียนหยวนแห่งนี้ก็เพื่องานประมูลดังกล่าว เมื่อไม่นานมานี้ศูนย์การค้าเจ้าสมุทรสาขาเมืองเทียนหยวนได้รับสมบัติล้ำค่ามาเป็นจำนวนมากพวกเขาจึงถือโอกาสในช่วงเวลาขอองค์การคัดเลือกของเมืองเทียนหยวนครานี้เพื่อจัดงานประมูลที่ใหญ่โตขึ้นและผลักดันให้ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น เข้าใจแล้วถ้าเช่นนั้นข้าจะชวนคนตระกูลฉืออไปร่วมสนุกด้วย ทีนอวีโม่พยักศีรษะตอบตกลงอย่างไม่ลังเลในอีกห้าวันข้างหน้าคาดว่าตัวตนของพวกนางคงจะถูกเปิดเผยแล้วอีกอย่างคนตระกูลฉืออก็ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตอยู่ในอำเภอซ่างหยวนและนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขามาเยือนเมืองใหญ่เช่นนี้พวกเขาก็น่าจะดีใจเช่นกันที่ได้เข้าร่วมงานประมูลของศูนย์การค้าเจ้าสมุทรในครานี้ เยี่ยมไปเลยข้าจะรอพบท่านหลานเผิงยิ้มร่าก่อนส่งชีนอวีโมออกจากศูนย์การค้าด้วยตัวเอง นายน้อยเหตุใดท่านจึงมอบป้ายเจ้าสมุทรให้กับจอมยุทธหน้าใหม่ที่เพิ่งมีชื่อเสียงขึ้นมาหรือขอรับ หลังจากฉีนอวีโมออกไปลุงติงผู้จัดการศูนย์การค้าก็เอ่ยถามด้วยความฉงนสงสัย พรสวรรค์และความสามารถของฉีนอวีโมถือว่ายอดเยี่ยมมากและในอนาคตนางจะได้เป็นจอมยุทธเลื่องชื่อและทรงอำนาจของดินแดนอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามป้ายเจ้าสมุทรเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าอย่างยิ่งแม้แต่ยอดฝีมือของสามสำนักและเก้านิกายก็ยังไม่เคยได้รับมันไปการที่นายน้อยตระกูลหลานมอบให้กับชีนอวีโมทั้งที่เพิ่งพบกันเป็นครั้งแรกเขาก็คิดไม่ได้ว่าหลานเผิงกระทำลงไปอย่างไม่ยั้งคิด ลุงติงอย่าประเมินความสามารถของแม่นางอวีโม่ต่ำเกินไปเชียวละพรสวรรค์ของนางแกร่งกล้ากว่าที่ท่านคิดมากยิ่งไปกว่านั้นนางก็เป็นช่างหลอมที่มีความแข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิเป็นอย่างต่ำซึ่งสามารถหลอมอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์อย่างมิติที่สองขึ้นมาได้หากมิใช่เพราะข้ายืนกรานที่จะมอบป้ายเจ้าสมุทรให้กับนางเกรงว่าแม่นางอวีโม่ก็คงจะไม่เห็นค่าของมันด้วยซ้ำหลานเผิงยิ้มบางๆขณะกล่าวอธิบายหากมิใช่เพราะเขายืนกรานที่จะมอบมันให้ฉีนอวีโม่เพราะต้องการผูกมิตรสร้างไมตรีเกรงว่านางคงไม่ยอมรับป้ายเจ้าสมุทรจากเขาอย่างแน่นอนเมื่อครู่นี้เขาเห็นความลังเลในแววตาของชีนอวีโม่ได้อย่างชัดเจนป้ายเจ้าสมุทรที่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับจอมยุทธทั้งดินแดนกลับเป็นเพียงป้ายหยกธรรมดาธรรมดาในสายตาของนาง นี่นางหลอมมิติที่สองได้หรือขอรับเมื่อครู่ตอนที่ฉีนอวีโม่พูดคุยกับหลานเผิงผู้จัดการศูนย์การค้าไม่ได้อยู่ในห้องด้วยเมื่อได้ยินว่าจอมยุทธผู้นั้นสามารถหลอมสิ่งที่ทรงพลังอย่างมิติที่สองได้ลุงติงก็ตกตะลึงอีกครั้งเขาทราบดีว่ามิติที่สองเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเพียงใดหากตระกูลหลานของเรามีมิติที่สอง ลุงติงไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่ามิติที่สองเป็นสิ่งที่หลอมได้ยากเย็นแค่ไหน ลุงติงส่งคนไปรวบรวมผลึกเพลิงและแก่นวิญญาณเพชรรวมถึงสืบหาเบาะแสเกี่ยวกับไข่มุกเลี่ยงวารีมาด้วยล่ะจงจำไว้ว่ายิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น หลานเผิงสั่งการให้ลุงติงเริ่มจัดการทันทีในตอนนี้เหลือเวลาเพียงสองเดือนก่อนถึงการคัดเลือกสิทธิ์รอบสุดท้ายเขาจะต้องใช้เวลาในช่วงนี้เพื่อรวบรวมและจัดส่งพวกมันไปให้กับฉีนอวีโมโดยเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพิจารณาจากวาจาท่าทางของฉีนอวีโมการคัดเลือกสิทธิ์ของสามสำนักและเก้านิกายในครานี้นางคงจะมั่นใจอย่างมากกว่าจะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายได้หลานเผิงเองก็ตั้งตารอดูผลลัพธ์อย่างใจจดใจจ่อเช่นกัน เวลานี้ฉีนอวีโมก็ออกจากศูนย์การค้าเจ้าสมุทรและกำลังเดินกลับไปยังโรงเตี๊ยมที่พักของตนทว่าทันทีที่เดินพ้นไปจากถนนเส้นที่คึกคักและเต็มไปด้วยผู้คนนางก็รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนแอบตามหลังนางมา จากนั้นนางก็เพียงยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนพุ่งออกไปยังทิศทางนอกตัวเมืองอย่างรวดเร็วตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ความสงสัยของเฝิงเยี่ยณพื้นที่ว่างเปล่านอกตัวเมืองเทียนหยวนฉีนอวีโม่หยุดเคลื่อนไหวและยืนนิ่งอยู่กับที่ ท้องฟ้าในเวลานี้มืดสนิทแล้วและมีผู้คนเดินสัญจรไปมาบนถนนเพียงไม่มากนัก การที่ท่านจอมยุทธแอบตามข้ามาเป็นระยะเวลานานเช่นนี้ข้าคิดว่ามันนานพอแล้ว นางมองไปยังทิศทางหนึ่งและโบกมือเพื่อปลดปล่อยก้อนพลังมายาตรงออกไปยังจุดที่ดูว่างเปล่าจุดหนึ่ง โอ้ข้าคาดเดาไว้ไม่ผิดเลยจริงๆท่ามกลางความว่างเปล่าในจุดนั้นร่างร่างหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและปัดเป่าก้อนพลังมายาของฉีนอวีโม่ออกไปคนผู้นี้มิใช่ใครอื่นหากแต่เป็นเฝิงเยี่ยที่ดักรอฉีนอวีโม่และคณะอยู่หน้าประตูเมืองก่อนหน้านี้ เจ้าคือฉีนอวีโม่สินะวาจาของเขามิใช่การเอ่ยถามเพื่อต้องการคำตอบทว่าเป็นการยืนยันข้อสงสัยของตน หน้าประตูเมืองก่อนหน้านี้เฝิงเยี่ยรับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่างจากฉีนอวีโม่และเกิดความสงสัยขึ้นมาเพียงเมื่อนางเดินผ่านความผันผวนของพลังที่เกิดขึ้นชั่วขณะก็ทำให้ความสงสัยก่อตัวขึ้นในใจของเขาอย่างสลัดไม่หลุด เมื่อกลับถึงจวนตระกูลเฝิงเขาก็ตรวจสอบข้อมูลของอำเภอซ่างหยวนอย่างละเอียดอีกครั้งและนั่นก็ทำให้ความมั่นใจของเขาเพิ่มขึ้นมา นอกเหนือจากจูโหย่งจ้วงที่เป็นตัวแทนจากอำเภอซ่างหยวนก็ยังมีอีกเจ็ดคนที่ผ่านเข้ารอบเช่นกันและคณะเดินทางของบุรุษหนุ่มที่ทำให้เขาเกิดความสงสัยก่อนหน้านี้ก็มีจำนวนเจ็ดคนพอดิบพอดี เขาคาดไม่ถึงเลยว่าฉินอวีโม่จะชาญฉลาดถึงเพียงนี้ก่อนเดินทางเข้าเมืองเทียนหยวนนางและคนอื่นๆต่างก็พากันเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของตนไม่มากก็น้อยหากมิใช่เพราะเฝิงเยี่ยมีไหวพริบและประสาทสัมผัสที่เฉียบคมกว่าศิษย์คนอื่นๆของตระกูลเฝิงเกรงว่าเขาคงไม่คิดสงสัยสิ่งใด อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้บอกใครคนอื่นเกี่ยวกับสิ่งที่ค้นพบและสืบเบาะแสของคนที่เชื่อว่าเป็นฉินอวีโม่อย่างลับๆเมื่อเห็นนางออกจากศูนย์การค้าเจ้าสมุทรเขาก็รีบตามมาทันที เดิมทีเขามั่นใจว่าฉินอวีโม่คงไม่มีทางรับรู้ว่ากำลังถูกตามรอยอยู่ทว่าแท้ที่จริงแล้วนางค้นพบเขาตั้งแต่แรก พรสวรรค์และความแข็งแกร่งของฉินอวีโม่เหนือกว่าความคาดหมายของเขาไปอย่างแท้จริง โอ้แล้วอย่างไรหรือเจ้าคิดจะทำอะไรข้างั้นหรือฉินอวีโม่ไม่ปฏิเสธขณะตอบโต้กลับแม้เอ่ยถามออกไปเช่นนั้นทว่าลึกๆในใจนางก็รับรู้ได้ว่าเฝิงเยี่ยผู้นี้มิได้มาเพื่อหาเรื่องหรือสร้างปัญหาให้ตน ในเมื่อคาดเดาตัวตนของนางได้อย่างมั่นใจพอสมควรแล้วหากเขาคิดจะกำจัดหรือสร้างปัญหาให้กับนางจริงเฝิงเยี่ยผู้นี้ก็คงจะไม่มาเพียงลำพัง ข้าได้รับคำสั่งจากท่านผู้นำตระกูลให้สั่งสอนเจ้ากับคนจากตระกูลชื่ออและทำให้หมดสิทธิ์จากการแข่งขันแม้เจ้าจะแข็งแกร่งมากเจ้าก็มิใช่คู่มือของข้าหรอก เฝิงเยี่ยกล่าวออกมาอย่างมั่นใจทว่ายังไม่ลงมือทำสิ่งใดแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ต้องการเป็นศัตรูกับฉินอวีโม่และคนอื่นๆเลยสักนิด จูยงและจูโหยจ้วงซึ่งพักอยู่ที่จวนตระกูลเฝิงในตอนนี้มิใช่บุคคลที่เฝิงเยี่ยจะรู้สึกชื่นชมได้ในทางตรงกันข้ามเขากลับรู้สึกชื่นชมฉินอวีโม่ตรงหน้านี้ที่ทั้งมีพรสวรรค์อันน่าทึ่งและปัญญาที่ชาญฉลาดมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้เขาก็ได้สืบข้อมูลเกี่ยวกับอำเภอซ่างหยวนมาพอสมควรเมื่อเปรียบเทียบกับตระกูลจูที่ทำสิ่งชั่วร้ายน่ารังเกียจมากมายเขายินดีที่จะอยู่ฝ่ายเดียวกับตระกูลชืออมากกว่า แม้ตระกูลเฝิงออกคำสั่งอย่างชัดเจนเขาก็อาจไม่ปฏิบัติตามนั้น โอ้จริงหรือดูเหมือนเจ้าจะมั่นใจมากทีเดียวฉินอวีโม่เผยรอยยิ้มออกมาเล็กน้อยศิษย์ของตระกูลเฝิงผู้นี้แข็งแกร่งมากก็จริงทว่าด้วยไพ่ตายมากมายที่มีฉินอวีโม่มั่นใจพอสมควรว่าจะเอาชนะเขาได้ ฉินอวีโม่ข้าไม่อยากเป็นศัตรูกับเจ้าสาเหตุที่ข้ามาหาเจ้าในวันนี้ก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันอย่างแรกคือมาเตือนว่าช่วงนี้เจ้าและคนอื่นๆจากตระกูลชืออไม่ควรออกไปเดินเที่ยวเตร็ดเตร่ตามที่ใดและรอให้ถึงวันขอองค์การคัดเลือกก่อนเมื่อถึงตอนนั้นตระกูลเฝิงจะไม่สามารถทำอะไรพวกเจ้าได้ แม้ฉินอวีโม่และคณะจะพยายามปลอมตัวอย่างแนบเนียนทว่าเมื่อเวลาผ่านไปพวกนางก็จะกระตุ้นความสงสัยของคนตระกูลเฝิงได้ไม่ยากถึงอย่างไรตระกูลเฝิงก็เป็นถึงตระกูลอันดับห้าของเมืองเทียนหยวนหากพวกเขาพยายามสืบเบาะแสอย่างจริงจังพวกเขาก็จะค้นพบความผิดปกติได้อย่างแน่นอนเพราะเหตุนั้นการเก็บตัวอยู่ในโรงเตี๊ยมและไม่ออกไปที่ใดขณะรอการคัดเลือกมาถึงและค่อยแสดงตัวในตอนนั้นคือทางที่ดีที่สุดสำหรับคนตระกูลชืออ อีกห้าวันข้าจะพาทุกคนจากตระกูลชืออไปเข้าร่วมงานประมูลใหญ่ของศูนย์การค้าเจ้าสมุทร ฉินอวีโม่กล่าวขึ้นเบาๆเดิมทีนางวางแผนที่จะเก็บตัวสงบเสงี่ยมในช่วงเวลาหลายวันนี้อย่างไรก็ตามสำหรับงานประมูลที่จะจัดขึ้นในอีกห้าวันข้างหน้าพวกนางคงจะต้องเปิดเผยตัวอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ ตระกูลเฝิงไม่กล้าสร้างปัญหากวนใจศูนย์การค้าเจ้าสมุทรอย่างแน่นอน เฝิงเยี่ยกล่าวตอบทันทีหากตัวตนของฉินอวีโม่และคนตระกูลชืออถูกเปิดเผยในงานประมูลต่อให้ตระกูลเฝิงคิดลงมือทำสิ่งใดพวกเขาก็ไม่กล้าอย่างแน่นอนอันที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงตระกูลเฝิงด้วยซ้ำเพราะแม้แต่สี่ตระกูลใหญ่ของเมืองเทียนหยวนก็ไม่กล้าท้าทายศูนย์การค้าเจ้าสมุทรเช่นกัน อย่างที่สองข้าสงสัยใคร่รู้เหลือเกินว่าเจ้าจะแข็งแกร่งสักเพียงใด ประกายแห่งจิตวิญญาณนักสู้ปรากฏในแววตาของเฝิงเยี่ยและร่างของเขาก็พุ่งตรงเข้าโจมตีฉินอวีโม่ทันที เนื่องจากการคัดเลือกกำลังใกล้เข้ามาและไม่ต้องการก่อความวุ่นวายจนดึงดูดความสนใจของคนอื่นๆเพราะเหตุนั้นเฝิงเย่จึงเลือกที่จะใช้ทักษะการต่อสู้ของตนเพื่อทดสอบฝีมือที่แท้จริงของฉินอวีโม่ ตามที่ปรารถนาฉินอวีโม่ยกยิ้มมุมปากและตอบโต้อย่างรวดเร็วการต่อสู้เช่นนี้จะช่วยพัฒนาความแข็งแกร่งของนางได้มากฉินอวีโม่มั่นใจว่าหากต่อสู้กับผู้ที่แกร่งกล้าสามารถเช่นนี้อย่างสุดความสามารถหลายครั้งหลายครา มันจะช่วยให้พลังการต่อสู้ของนางเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน นางคาดเดาว่าการที่พลังของนางยังอยู่ในขอบเขตราชาเซียนครึ่งก้าวเป็นเพราะประสบการณ์การต่อสู้ของนางยังน้อยเกินไปและรากฐานพลังยังไม่มั่นคงมากพอ มีเพียงการสั่งสมประสบการณ์และต่อสู้ฝึกปรือฝีมืออย่างต่อเนื่องเท่านั้นที่จะช่วยให้นางพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็วและมีโอกาสทะลวงพลังเข้าสู่ขอบเขตราชาเซียนเต็มตัวได้ในที่สุด ทั้งสองปลดปล่อยการโจมตีใส่กันทันทีโดยไม่ได้ใช้พลังมายาแม้แต่น้อยและไม่ได้ดึงดูดความสนใจมากจนเกินไป การเคลื่อนไหวของฉินอวีโม่รวดเร็วอย่างยิ่งแม้จะมีพลังเพียงขอบเขตราชาเซียนครึ่งก้าวแต่ความเร็วของนางก็มากกว่าเฝิงเย่เสียอีก อีกทั้งการโจมตีของนางก็ยังรุนแรงขณะประยุกต์ใช้ทักษะการต่อสู้ระยะประชิดที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดอย่างเต็มที่ แม้ความเร็วของเฝิงเย่จะไม่มากเท่าฉินอวีโม่เขาก็มีทักษะการโจมตีเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในระดับที่ดีมากและด้วยการเคลื่อนไหวหลากหลายรูปแบบเขาก็มักจะพบจุดอ่อนของฉินอวีโม่และโจมตีนางได้หลายครา ภายในชั่วพริบตาทั้งสองฝ่ายก็ปะทะกันจนจะครบหนึ่งร้อยกระบวนท่าแล้ว การโจมตีของเฝิงเยี่ยก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้จะไม่ใช้พลังมายาพละกำลังของเขาก็เหนือกว่าฉินอวีโม่มากนอกจากนี้การที่เขาหมั่นฝึกยุทธพัฒนาความแข็งแกร่งทางกายภาพอยู่เป็นประจำก็ทำให้เขามั่นใจว่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในไม่ช้า ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแตกต่างจากความคาดหมายของเขาอย่างสิ้นเชิง ทักษะการเคลื่อนไหวของฉินอวีโม่ก็เป็นสิ่งที่เฝิงเยี่ยไม่เคยพบเห็นมาก่อนนอกจากการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วจนแทบตามไม่ทันมันก็ยังดูแปลกประหลาดและดูเลื่อนลอยไร้น้ำหนักนางสามารถหลบหลีกไปยังจุดบอดขององค์การโจมตีของเขาได้ในทุกครั้งซึ่งทำให้การโจมตีของเฝิงเยี่ยล้มเหลวไปโดยปริยาย ยิ่งไปกว่านั้นความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดของฉินอวีโม่ก็ยอดเยี่ยมมากทีเดียว แม้ในขณะที่หลบหลีกการโจมตีของเฝิงเยี่ยนางก็ชิงจังหวะโจมตีโต้กลับอย่างต่อเนื่องเช่นกันราวกับว่านางพบจุดอ่อนของเขาได้อย่างฉับพลันในหลายครั้งหลายคราหากมิใช่เพราะเฝิงเยี่ยบรรลุขอบเขตราชาเซียนไปแล้วซึ่งส่งผลให้ความแข็งแกร่งและความรุนแรงขององค์การโจมตีของเขาแกร่งกล้ากว่าฉินอวิโมเกรงว่าเฝิงเยี่ยก็คงจะเพลี่ยงพล้ำไปนานแล้วไม่เลวเลยทีเดียวไม่แปลกใจที่ตระกูลจูจะหวาดหวั่นต่อเจ้าแม้แต่จูโหย่วจ้วงเองก็ยังต้องอับอายขายหน้าถึงเพียงนั้น ทั้งสองปล่อยการโจมตีปะทะกันอย่างจังอีกครั้งจนถอยหลังไปนับสิบเก้าเวลานี้เฝิงเยี่ยมองฉินอวีโม่ด้วยสีหน้าแววตาชื่นชมไม่น้อย ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดฉินอวีโม่ผู้นี้จึงทำให้ตระกูลจูหวาดหวั่นและพยายามหาทางกำจัดนางให้ได้โดยเร็วที่สุดด้วยพรสวรรค์เช่นนี้ตราบใดที่นางมีเวลาสั่งสมประสบการณ์และมีเวลาพัฒนาเติบโตมากพอนางจะกลายเป็นยอดฝีมือผู้เลื่องชื่อของดินแดนมหาเทพอย่างแน่นอน ข้าขอถอนคำพูดต่อให้ข้าทุ่มเทอย่างเต็มที่ข้าก็อาจเอาชนะเจ้าไม่ได้ ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าฉินอวีโม่มิใช่คู่มือของตนเองทว่าตอนนี้เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนแล้วว่าตนเองมั่นใจจนเกินไปฝีมือของฉินอวีโม่ผู้นี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวเขาเลยแม้ว่าจะมีพลังเพียงขอบเขตราชาเซียนครึ่งก้าวทว่าก็ไม่มีทางเลยที่ใครจะนำนางไปเปรียบกับจอมยุทธราชาเซียนครึ่งก้าวคนอื่นๆได้ ยิ่งไปกว่านั้นเฝิงเยี่ยก็รู้สึกได้ว่าฉินอวีโม่ยังมีไพ่ตายบางอย่างซ่อนไว้หากนางแสดงมันออกมาเขาก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำต่อนางได้ต่อให้ต้องประจันหน้ากับผู้นำตระกูลเฝิงฉินอวีโม่ก็อาจไม่พ่ายแพ้เช่นกัน เจ้าเองก็แข็งแกร่งมากเช่นกันข้าเข้าใจแล้วว่าเหตุใดจึงผู้คนจึงลือกันว่าเจ้าเป็นจอมยุทธหน้าใหม่ที่เก่งกาจที่สุดในเมืองเทียนหยวนแห่งนี้ ฉินอวีโม่เองก็ชื่นชมเฝิงเยี่ยมากเช่นกันเขาไม่ทะนงตนและบุ่มบ่ามอจนเกินไปต่อให้ตกอยู่ในสถานการณ์จนมุมเขาก็พยายามควบคุมจังหวะการต่อสู้และไม่เผยจุดอ่อนให้อีกฝ่ายเห็นมากจนเกินไปทัศนคติเหล่านี้ของเฝิงเยี่ยทำให้เขามีคุณสมบัติมากพอที่จะพัฒนากลายเป็นหนึ่งในยอดฝีมือของดินแดนมหาเทพได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นการต่อสู้ที่สนุกจริงๆเฝิงเยี่ยมักจะเป็นบุคคลที่มีท่าทีเย็นชามาตลอดทว่าตอนนี้เขากลับหัวเราะออกมาอย่างพึงพอใจ การได้ประจันหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีทั้งพรสวรรค์และความแข็งแกร่งเช่นนี้ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตเฝิงเยี่ยรู้สึกพึงพอใจในความสามารถของฉินอวีโม่ยิ่งนัก ฉินอวีโม่ไว้ต่อสู้กันใหม่ในการคัดเลือกศิษย์ที่กำลังจะมาถึง เขาเพียงกล่าวทิ้งท้ายและเหาะออกไป ในการคัดเลือกที่ใกล้เข้ามาเขาจะแสดงพลังความแข็งแกร่งและไพ่ตายอื่นๆอย่างเต็มที่กล่าวได้เลยว่าเฝิงเยี่ยตั้งตารอที่จะได้ประจันฝีมือกับนางเป็นที่สุด เฝิงเยี่ยการมีจิตใจรู้คุณเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่เจ้าต้องมีหลักการความคิดเป็นของตัวเองจอมยุทธควรที่จะใช้ชีวิตอยู่บนความอิสระโดยที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆมิฉะนั้นต่อให้พวกเขาจะมีพรสวรรค์มากเพียงใดทว่าตราบใดที่ยังคงมีสิ่งกวนใจอยู่ตลอดเช่นนี้พวกเขาก็ไม่มีทางพัฒนาไปได้ไกลหรอก ฉินอวีโม่กล่าวย้ำเตือนและแสดงความคิดเห็นว่าคนอย่างเฝิงเยี่ยไม่ควรอยู่กับตระกูลเฝิงอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นนางสืบข้อมูลเกี่ยวกับเฝิงเยี่ยมาพอสมควรด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่นเช่นนี้ทว่าเขากลับไม่มีโอกาสได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงของตนเองออกมาและยังถูกหวาดหวั่นโดยศิษย์คนอื่นๆการอยู่กับตระกูลเฝิงต่อไปไม่เป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนบ่มเพาะของเฝิงเยี่ยอย่างแน่นอน หลังจากออกจากตระกูลเฝิงและกำจัดสิ่งกวนใจที่ไม่จำเป็นทั้งหมดเท่านั้นจึงจะทำให้เฝิงเยี่ยจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งได้ ขอบคุณข้าจะลองคิดดูเสียงของเฝิงเยี่ยดังขึ้นมาจากบนอากาศในขณะที่ตัวเขาหายไปจนมองไม่เห็นด้วยซ้ำ ฉินอวีโม่ยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนมุ่งหน้ากลับเข้าในตัวเมือง ภายในโรงเตี๊ยมฉืออไทหลางและคนอื่นๆก็รวมตัวกันอยู่ในห้อง นายน้อยเหตุใดแม่นางอวีโม่จึงยังไม่กลับมา จังเหิงกล่าวด้วยสีหน้าเป็นกังวลก่อนหน้านี้ที่ฉินอวีโม่ออกไปที่ศูนย์การค้านางกล่าวว่าจะรีบกลับมาโดยเร็วทว่าตอนนี้มืดมากแล้วและจะถึงเที่ยงคืนในอีกไม่นานเหตุใดนางจึงยังไม่กลับมาอีก เดิมทีเขาก็ต้องการไปที่ศูนย์การค้าเพื่อตามหาด้วยตัวเองทว่าเมื่อนึกย้อนไปถึงวาจาที่ฉินอวีโม่กล่าวไว้เขาก็ตัดสินใจไม่ทำเช่นนั้น เมืองเทียนหยวนเป็นเมืองใหญ่ที่ทรงอิทธิพลกว่าอำเภอซ่างหยวนมากนักและที่นี่เต็มไปด้วยจอมยุทธผู้แกร่งกล้ากระจายอยู่ทั่วเมืองหากตระกูลเฝิงค้นพบตัวตนของพวกเขาโดยบังเอิญเกรงว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหาที่ไม่ควรและทำให้เรื่องวุ่นวายมากไปกว่าเดิม รอก่อนเถอะพวกเราทราบถึงความแข็งแกร่งของลูกพี่อวีโม่ดียิ่งไปกว่านั้นนางมีคฤหาสน์มิติอยู่กับตัวต่อให้เผชิญกับปัญหาใดนางก็น่าจะหลบหนีไปได้ไม่ยากเรารอต่อไปสักพักเถอะหากถึงตอนนั้นแล้วลูกพี่ยังไม่กลับมาข้าจะออกไปสืบข่าวด้วยตัวเอง ถืออไทหลางเชื่อมั่นในตัวฉินอวีโม่อย่างมากและมั่นใจว่าจะไม่เกิดอันตรายใดๆกับนางอย่างไรก็ตามหัวใจของเขาก็ยังมีความกังวลที่สลัดไม่ได้ถึงอย่างไรแล้วเมืองเทียนหยวนก็กว้างใหญ่และทรงพลังกว่าอำเภอซ่างหยวนมากนักและมีจอมยุทธผู้แกร่งกล้ามากมายที่พวกเขาไม่รู้จักหากฉินอวีโม่ต้องประจันหน้ากับจอมยุทธเหล่านั้นไม่อาจทราบได้เลยว่านางจะรับมือได้หรือไม่ ทุกคนรอต่อไปด้วยหัวใจที่เป็นกังวลและเวลาอีกสองก้านธูปก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่ได้การแล้วข้าต้องออกไปตามหานางถืออไทหลางยืนขึ้นและไม่อาจทนรอได้อีกต่อไปในตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาจนเข้าวันใหม่แล้วและชีนอวีโมยังไม่กลับมาเกรงว่าอาจเกิดปัญหาบางอย่างกับนางก็เป็นได้ ข้าจะไปกับท่านหากเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ช่วยกัน จางเหิงยืนขึ้นและตั้งใจจะไปกับฉืออไทหลางเช่นกันหากเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นจริงทั้งสองก็สามารถแยกย้ายกันหลบหนีเอาตัวรอดและกลับมาแจ้งทุกคนที่นี่ได้ ชู่วอวอมีคนมาขณะที่ทั้งสองกำลังจะออกไปข้างนอกห้องจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาจางเหิงและชืออไทหลางก็มองหน้ากันด้วยความกังวลที่ฉายชัดในแววตาทันที